ปลาแถวเฮามันเขียวแห้งบ่ลึก ใส่เหยื่อใหญ่เลยบ่อยากเอาปานใด มาแล้ววันนี้เรามาลงปลากด บ่ตอดเลย
ครับช็อตมาแล้วครับ
อู้ปลากดเพื่อน ปลากดปลากดใหญ่
โอ้กดใหญ่ครับ
กดใหญ่ โอ้โห อึกเลยว่ะ
เต็มเต็มครับ
เฮ้ย ฉันมาตามปลากดแล้ววันนี้ เดี๋ยวให้เขาไปเอาติ๊กเกอร์กัน เดียวเลย
มาแล้วครับโอ้โห ใช้เหยื่อหมักไม่กินนะครับ
ใช้เหยื่อหมักไม่กินนะอูเจอ
เต็มเต็มครับ
เพื่อน กดนะฮะกับกระดี รุ่นนี้ยังไม่วางจำหน่ายเนาะ <laughs> ประมาณตัวละสามสิบบาทเนาะกับกระดีครับผม แต่ปลากดไซส์ประมาณ ประมาณจะหอดจะขีดเพื่อน
มีสามสี่อยู่ด้วยนี่
สามสี่ขีดพี่เนาะ
นะ
โอเค
ใหญ่เติบ
ครับ โอ้ผมแมนตูนเล่นไปเอาให้เขาทันซอดนั่นนะสุดยอดเลยหมุนมานะ
มาแล้วครับอีกตัวครับ
ตัวที่สองปลากด ไงเลยได้เพื่อน หลอกแลนปุดออกยานะ
มาครับ กระสูบบ่เพื่อนคือขาวจั่วเลย
ปรากฏปรากฏแลนเอานี่นะ
นะ
กระสูบมันจะแลนตึดตึดออกมาเพื่อนกดไงเลยตัวนี้
โอ้ปรากฏใหญ่เลย
ไงกว่าใส่เมื่อกี้วะ เอาไงกว่าใส่เมื่อกี้อีกนะ
มาแล้วครับ
โอ้ยหน่อยกว่าเนาะ
หน่อยก็
กินโคตรแห้งเลยวะ
ดิน ดินแห้ง
ตัวที่สองมาแล้วปรากฏ
เสียดายพอเราก็ดีมาเอา
มืออื่นเอาไหมวะ จะพามาซ้ำ
แล้วจะเบิง
โอ้ปรากฏตัวที่สองฮะ เพื่อน รอดนะเนี่ยเอากับการตีปรากฏด้วยเหยื่อปลอม โอเคครับผมตัวที่สองของวันนี้เนาะ ปรากฏเหลือง กล้องก็บ่ได้เอามาย้อนขึ้นว่ามื้อนี้ว่าสิพาตัวมาเล่นละเสือ
อืม
บ่เซ็ตบ่เซิร์ชหยังเลยครีมนะเพื่อนบ่ออกเลย ลองบ่เดี๋ยวตัดเหยื่อให้ลอง โอ้จะได้เดี๋ยวบ่ได้เอาเหยื่อมานะ ว่าสัตว์ม้วนสองเพื่อนเลย
ไล่ตามเลยปลากระสูบพุ่นละวานี่
เออ เพราะว่ามันสิกินใต้น้ำมันตึกตึกเลยกันอันนั่นเลยตอนมันตึกนะ
กระทู้ตึกๆเลยนะวะ
เออตึกไปละอยู่เลยนะ
เก็บปลาครับ
เก็บปลาตัวที่สองครับรุดแล้วเยี่ยจิบายเลยแล้วดิ
เครืออย่าขาดนะครับ
เครือขาดยาเลยนะ โอเค โอ้ตัวแรกกินแห้งก็ตัวแรกอีกอะ
ไม่ได้เอามาครับ คิดว่ามาลองหมายเฉยครับ
เออ เดี๋ยวนะ ต้องไปใส่ก่อนเพื่อน บรุษดอกไม้เนาะ เห็นปะ
อืม ได้ได้
ร้อนไปเลยเขานะเฮ้ย โอ้สามสิจับจุดมันถือ โอ้กล้องเขามันจ่อเพื่อนเลย ชี้พอสามตัว พอได้มัน ขาดนี่ฮะบริกินขาด สามแต้ม พอดีแกง เอาไปปนเด้อเพื่อนประคอ